ในลำดับถัดไปนะคะ ตัวชี้วัดที่ เจ็ดจุดหนึ่ง บี นะคะ ซึ่ง ทางนิดได้ชี้แจงพี่ๆผ่าน สไลด์ไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ว่าได้มีการบูรณาการใช้ผลคะแนน จากตัวชี้วัดของของทางสำนักติดตามค่ะ วันนี้เราเราได้รับความอนุเคราะห์นะคะ พี่ทั้งสองท่านนะคะ ทางพี่หมุยพี่ป่านนะคะที่ที่มาจากสำนักติดตามนะคะค่ะ อาจจะขออนุญาตเอ่อ พูดถึงรายละเอียดเบื้องต้นก็ได้ค่ะว่าเอ่อตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติการนะคะอย่างเงี้ยค่ะ เรามีกี่ประเด็นที่ ลงไปเก็บ หรือว่ามีตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องนอกเหนือจากตัวชี้วัดแผนปฏิบัติการแล้วอะค่ะ ในเล่มเครื่องมือเนี่ยยังไงบ้างค่ะ จะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ พี่ป่านค่ะ ขออนุญาต ให้พี่ป่านแนะนำแนะนำตัวกับทางผู้เข้าร่วมประชุมหน่อยนะคะ เรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะทางผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่งนะคะดิฉันนางสาวศินีนาถ เสวตสุพรนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่อีกท่านหนึ่งนะคะก็จะเป็นการเป็นท่านที่ดูแลเรื่องมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะสำหรับในส่วนของตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติการของสพฐนะคะซึ่งตามที่กพลน่าจะได้มีการนำเรียนในเบื้องต้นแล้วว่าได้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับทางสำนักติดตามนะคะในการที่จะใช้ข้อมูลร่วมกันนะคะซึ่งในส่วนของการติดตามตามที่เป็นภารกิจของ สำนักติดตามเองก็คือจะมีการติดตามการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งก็ได้มีการชี้แจงนะคะสร้างความเข้าใจแก่ทุกท่านแล้วว่าได้มีการติดตามทั้งหมดประมาณสิบแปดประเด็นนะคะซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของสพฐนะคะได้มีประเด็นทั้งหมดอยู่สี่สิบห้านะคะแต่ในส่วนของสิบแปดประเด็นอันนี้ก็คือจะเป็นประเด็นที่เราได้มีการรบกวนให้ทางเขตพื้นที่การศึกษานะคะได้มีการรายงานตามประเด็น ทั้งสิบแปดประเด็นนะคะซึ่งในส่วนของสิบแปดประเด็นที่จะปรากฏซึ่งทางกพรจะนำมาใช้นะคะก็จะมีตัวที่ประเมินอยู่ประมาณ สิบ สิบสามประเด็นนะคะซึ่งตรงส่วนนั้นก็จะเป็นการบูรณาการนะคะร่วมกันทั้งในส่วนของ นโยบายกระทรวงศึกษาธิการนะคะในส่วนของนโยบายและจุดเน้นของสพฐในส่วนของตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติการของสพฐแล้วก็ในส่วนของมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะดังนั้นผลที่เกิดขึ้นจากตรงนี้นะคะก็จะเป็นผลที่ขึ้นจากการประมวลผลสำหรับประเด็นที่ได้มีการประเมินนะคะทั้งหมดแล้วก็จะเป็นคะแนนซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นคะแนนในภาพสรุปในภาพรวมของในส่วนของตัวชี้วัดที่ เจ็ดจุดหนึ่ง บี นะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวในส่วนของมาตรฐานสำนักงานเขตนะคะเดี๋ยวจะให้ทางอาจารย์ไพวันนะคะได้มีการนำเรียนกับทุกท่านอีกครั้งนะคะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ป่านค่ะ เรียนเรียนเชิญพี่พี่มุยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่งนั่งได้ไหม
ได้ค่ะ พอดีเมื่อเช้าได้ได้คุยประเด็นหมวดหนึ่งถึงหมวดหกอะค่ะ ที่ได้บูรณาการ ก็ได้ชี้แจงแจ้งเขตไปเบื้องต้นแล้วค่ะว่า ในตัวเล่มเครื่องมือของสตพเองอะค่ะนอกจากบูรณาการกับภายนอกแล้วอะค่ะก็ยังได้บูรณาการตัวมาตรฐานเขตเข้าไปด้วยค่ะพี่หมุยค่ะขออนุญาตนำเรียนค่ะ
ค่ะ ค่ะไพวันตระกูลชัยชนะนะคะรับรับผิดชอบในเรื่องของมาตรฐานสำนักงานเขตสำหรับมาตรฐานสำนักงานเขตปีนี้มีการประกาศใช้มาตรฐานสำนักงานเขตฉบับใหม่ก็คือฉบับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งการติดตามและประเมินผลรอบรอบนี้เราก็ใช้มาตรฐานฉบับใหม่คือพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็มีการบูรณาการอย่างที่น้องป่านว่าว่าไว้คือบูรณาการการติดตามเพื่อลดภาระการรายงานของเขตลดการรายงานของเขตก็คือ
ไม่
น้องไมค์ดูไมค์ให้พี่หมุย
อ่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ใช่อ่าก็คือบูรณาการแล้วก็ใช้ผลการประเมินร่วมกันสำหรับกพลปีนี้ก็คือใช้ตัวที่บูรณาการกับมาตรฐานสำนักงานเขตนี้อยู่สามตัวคือตัวความพึงพอใจ แล้วก็ความเป็นแบบอย่างได้ อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของดิจิตอลไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็คือตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันก็คือคะแนนคือประเมินระดับคุณภาพออกมาได้เท่าไหร่ก็คือกพลก็จะขอผลตัวนั้นไปตอบ พี เอ็ม คิว เอ เลยค่ะประมาณนี้
ค่ะขอขอบพระคุณพี่พี่หมุยค่ะเดี๋ยวอาจจะมีข้อคำถามหรือว่าประเด็นในใน รายละเอียดอื่นที่อาจจะสอดคล้องแล้วนำตัวชี้วัดแผนปฏิบัติการหรือมาตรฐานเขตมาใช้ต่อเนื่องได้อย่างเงี้ยค่ะก็ขออนุญาตเดี๋ยวอาจจะเป็นในช่วงถัดไปค่ะขอ